สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์มาแจกแจงโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยครับเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกว่าณขณะนี้นะครับในตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยทีมชาติไทยนะครับวอลเลย์บอลของเราเนี่ยมีการลงทำการแข่งขันกันมากมายหลากหลายชุดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชิงแชมป์โลก ซี วี League วี เอ็น แอล ครับแล้วก็รายการ วี ที วี ที่ไปแข่งที่เวียดนามครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าตารางเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับหลายคนก็อาจจะงงอาจจะสับสนกันได้เลยครับว่าเฮ้ยคู่นี้แข่งเวลาไหนรายการนี้แข่งเวลาไหนชุดไหนแข่งวันที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับอาจจะมึนงงกันได้และแน่นอนครับเนลเกอร์มาชี้แจงแถลงไขครับว่ารายการนี้แข่งวันไหนกี่โมงนะครับไทยเจอใครอะไรแบบนี้วันนี้โอ๊กเกอร์ก็พยายามจะบอกข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่โอ๊กจะหามาได้นะครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเราไล่เรียงกันไปก่อนเลยครับเพื่อนๆกับรายการที่ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับนั่นก็คือรายการ วี ที วี ครับ สองพันยี่สิบห้า ของทางฝั่งเวียดนามเขานะครับที่แน่นอนครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กับชุดผสมนะครับก็ก็เขาเรียกว่ารวมตัวกันไปก็คือจะเป็นน้องๆเนี่ยจาก ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็บรรดาพี่ๆนะครับผสมกันไปอย่างพี่ดาวกติกาอย่างเช่นใบเตยอะไรแบบเนี้ยเข้าไปร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะเริ่มทำการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆอ่าวันแรกเลยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเรานะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดผสมเนี่ยไปในนามเอสโคล่านะครับจะเจอกับทีมที่มาจากรัสเซียครับเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้นะ เวลาบ่ายโมงครึ่งครับอ่าพรุ่งนี้นะครับบ่ายโมงครึ่งนะวันที่ยี่สิบแปดนะครับเจอกันแน่ๆนะครับแล้ววันที่ยี่สิบเก้าครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเจอกับทีมเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ครับอ่าทีมชาติไทยของเราก็ไปชุดผสมมาเนาะเจอกับเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวรู้เลยครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็วันที่สามสิบครับอ่ะคู่คู่คู่ไทยกับเวียดนามเนี่ยขอย้อนไปนิดนึงนะแข่งเวลาบ่ายสองนะแข่งเวลาบ่ายสองนะครับแล้วก็วันที่สามสิบครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเจอกับทางด้านของไต้หวันนะครับก็แข่งขันกันเวลาบ่ายสองนะครับอ่ะนี่ก็คิดกันง่ายๆเพื่อนๆนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับแข่งบ่ายโมงครึ่งวันที่ยี่สิบเก้านะครับแข่งบ่ายสองวันที่สามสิบแข่งบ่ายสองนะครับอ่าส่วนวันที่หนึ่งเนี่ยทีมชาติไทยเราก็ไม่ได้มีโปรแกรมนะครับเพื่อนๆอ่ะเราก็ไปในนามเอสโคล่านะครับนี่ก็คือรายการแรกนะครับที่พรุ่งนี้จะเริ่มทำการแข่งขันกันแล้วนะครับซึ่งดูไปแล้วไปไบเกอร์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเกาะติดผลงานของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็เป็นชุดผสมแหละครับเพื่อนๆเนาะไปในนามเอสโคล่านะครับก็เดี๋ยวรอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับเพื่อนๆอ้าว วี ที วี ครับประมาณนี้เดี๋ยวมีข้อมูลโปรแกรมอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวโอ๊คจะมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อนๆนะอ่ะ วี ที วี ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมา นะครับเป็นรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกของ ยู สิบเก้า นะครับของน้องๆของเรานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะไปทำการแข่งขันที่ประเทศโครเอเชียนะครับจริงๆรายการนี้มีการแข่งขันอยู่ด้วยกัน สอง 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 เจ้าภาพที่เขาจัดนะครับสอง สองประเทศนะที่จัดเป็นเจ้าภาพนะส่วนไทยเนี่ยไปแข่งที่ทางฝั่งของโครเอเชียนะครับอ้าวไปดูเลยครับในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับวันแรกวันที่สามครับสามกรกฎาคมเลยครับเจอกับเม็กซิโกครับตีสองสิบห้าโอ้โหดึกนิดนึงนะอ่าแต่ผมก็มองว่าก็น่าสนใจยังไงก็ต้องเคลียร์กันนะครับอ้าวต่อมาวันที่สี่นะครับกรกฎาคมเจอกับแคนาดาตีสองสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันที่ห้าครับทีมชาติไทยเจอกับอียิปต์ตีสองสิบห้าเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกว่าแข่งกันตีสองรัวๆเลยนะครับแล้วก็เราจะได้พักวันหนึ่งนะไปแข่งทีวันที่เจ็ดนะครับเจอกับเยอรมันตีสองสิบห้านะครับแล้วก็ในวันที่เจ็ดวันเดียวกันแหละเพื่อนๆจะเจอกับโครเอเชียนะครับห้าทุ่มสิบห้าเนี่ยก็ชัดเจนว่าฝั่งของทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้พักไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็กติกาในเรื่องของการเข้ารอบเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับเพราะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยมีอยู่หกทีมนะครับซึ่งทุกกลุ่มจะมีหกทีมหมดจะเอาหนึ่งในสี่เข้ารอบต่อไปนะครับโอกาสก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างพอสมควรนะผมมองว่าในรายการนี้ทีมชาติไทยเนี่ยถ้าสามารถเก็บชัยชนะได้สักสองแมตช์เนี่ยโอกาสเข้ารอบก็น่าจะสูงแล้วแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยสักสามแมตช์น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับชุดนี้หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกนะครับโอก็ทวนให้แล้วกันนะครับก็เป็นชุดน้องแคปหมูน้องเปียโนชุดเด็กสูงของเราแหละครับเมื่อวานโอเกอร์ก็ได้มีการทำส่วนสูงไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะซึ่งเพื่อนไปย้อนดูกันได้ก็แต่ละคนก็ต้องบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบวกลบนะครับถือว่าเป็นน้องๆที่รูปร่างดีมากๆนะครับอย่างหัวเสาอย่างบีหลังอย่าง middle block เนี่ยสูงมากๆนะครับอย่างเช่นทางฝั่งของมือเซตอย่างเช่นทางฝั่งของลิเบโรอะไรแบบนี้โอ๊กว่าก็เป็นไปตามไปตามเกณฑ์นะครับคือในในเรื่องของลิเบโรมือเซตอะไรแบบนี้จริงๆไม่ต้องสูงมากก็ได้ไงอ่ะน้องๆก็ถือว่ามีส่วนสูงที่ดีนะอย่างมือเซตเนี่ยก็ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ้าวชุดนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเกิดถ้าเข้ารอบอะไรไปแบบเนี้ยมีมีโปรแกรมรอบสองอะไรแบบนี้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าได้รอเชียร์น้องๆกันแน่ๆครับดึกหน่อยแต่อร่อยแน่โอเชื่อแบบนั้นชุดนี้นะชุดความหวังของเราเลยนะครับ ต่อมาก็เป็น วี เอ็น แอล ครับเพื่อนๆอ่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ดูเดือดแน่นอนครับดูเดือดแน่นอนนะเพราะว่า วี เอ็น แอล ของเราเนี่ยก็ถือว่าหลังชนฝาพอสมควรในในสนามสุดท้ายนะครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็วันที่สิบครับเจอกับสหรัฐอเมริกาครับ เจ็ดโมงครึ่งนะฮะวันที่สิบเอ็ดครับเจอกับเยอรมันตีสี่ครับวันที่สิบสองครับเจอกับโดมินิกันตีสี่เช่นเดียวกันครับแล้วก็ วันที่สิบสี่เจอกับแคนาดาครับตีสามโอ้โหดึกอีกแล้วแต่ว่าเราก็เรียกว่าชินแล้วแหละ <laughs> จากการเชียร์น้องๆ ยู สิบเก้า นะลากมาจน วี เอ็น แอล เนี่ยอันนี้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะว่าชินแล้วเพื่อนๆอ่ะก็ทีมชาติไทยก็เงื่อนไขครับง่ายๆ เก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดนะครับในมุมโอ๊กเนี่ยในสนามที่สามเนี่ยถ้าเก็บเพิ่มมาได้อีกหนึ่งนัดรวมไปสองนัดเนี่ยโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยโอ๊กว่าก็มีประมาณนึงแต่ถ้าจะเอาให้ดีนะครับเก็บชัยชนะเพิ่มอีกสองนัดรวมกับของเดิมเป็นสามนัดเนี่ยทีมชาติไทยอันเนี้ยรอดแน่ๆในมุมของโอ๊กนะซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับเกมที่เราหวังได้คงจะเป็นเกมที่เราต้องหวังกับโดมินิกันแล้วก็แคนาดาแต่ถ้าได้เกมอื่นด้วยก็ถือว่าดีแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเจอโดมินิกันโดมินิกับแคนาดาเนี่ยต้องเก็บชัยชนะให้ได้หรือถ้าจะชนะเกมเดียวจริงๆขอชนะแคนาดาโอ๊กว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดูดูจะเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะครับทีนี้ครับเราก็ไปดูในรายการซีวีลีกกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าทีมชายเนี่ยจะลงทำการแข่งขันกันก่อนนะจริงๆแล้วทีมชายเนี่ยครับจะเริ่มแข่งขันกันตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมแล้วนะครับไทยพบอินโดนีเซียนะครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ สิบสี่นาฬิกาจุดสามศูนย์ เนาะวันที่สิบครับเจอกับฟิลิปปินส์ สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ ครับแล้วก็วันที่สิบเอ็ดครับเจอกับเวียดนามครับ สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ วันที่สิบสามครับเจอกับกัมพูชา สิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็จะเจอกับ ทางด้านของกัมพูชานะครับ วันที่สิบเจ็ดนะเวลา สิบหกนาฬิกานะครับสัปดาห์ที่สองในแข่งที่ประเทศอินโดนีเซียนะตามที่โอขึ้นให้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เกมต่อมาครับวันที่สิบแปดครับกรกฎาคมเจอกับเวียดนามครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะวันที่สิบเก้ากรกฎาคมครับเจอกับฟิลิปปินส์ครับเวลา สิบหกนาฬิกานะครับวันที่ยี่สิบครับเจอกับอินโดนีเซียครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะส่วนในเรื่องของโปรแกรมทีมหญิงครับอันนี้จะแข่งกันเดือนสิงหาเลยนะครับวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยไทยพบกับฟิลิปปินส์นะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันที่สองครับ ไทยเจอกับอินโดนีเซียนะ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็วันที่สามครับไทยกับเวียดนามครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอันนี้เป็นเดือนสิงหาของฝั่งผู้หญิงเขาเนาะส่วนสัปดาห์ที่สี่นะครับก็จะเป็นทีมชาติไทยครับเจอกับอินโดนีเซียนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาในวันที่แปดสิงหานะครับวันที่เก้าสิงหาเนี่ยเจอกับฟิลิปปินส์ครับ สิบเก้านาฬิกานะครับและวันที่สิบสิงหาไทยพบกับเวียดนามครับ สิบเก้านาฬิกาครับเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในรายการ ซี วี ลีกก็ดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเนื้อหาที่องค์นำมาฝากเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับความใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ